พูดกันอย่างง่ายๆ อำเภอสร้างสุขเป็นการทำงานแบบบูรณาการ คือการชวนทุกคนมาช่วยกันทำงาน เพื่อสร้างเสริมสุขภาพของตนเอง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง เป็นงานของพยาบาลชุมชนที่ลงไปจับปัญหาเล็กๆ เพื่อใช้เป็นจุดเริ่มของการสร้างทีมนักจัดการสุขภาพระดับตำบล เกิดการเรียนรู้ร่วมกันหลายฝ่าย คลี่คลายปัญหาออกไป พร้อมกับความมั่นใจของชาวชุมชน ค้นพบศักยภาพในการแก้ปัญหาจากภายใน ขยายออกไปทุกตำบล จนเกิดการรวมกันเพื่อสร้างสรรค์งานสร้างเสริมสุขภาพระดับอำเภอ กลายเป็นงานใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นจริงได้ เพราะเริ่มจากจุดเล็กๆที่เรียกว่า หัวใจ
หัวใจของมันก็คือว่า ทำยังไงถึงจะทำให้ ชุมชน ลุกขึ้นมาจัดการปัญหาตัวเอง ทำยังไงถึงจะทำให้คนในชุมชน สามารถที่จะ ออกแบบ เพื่อแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ โดยที่มันไม่ใช่ปัญหาของคนสุขภาพแล้วเอาไปใส่ให้เขา
โชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้ ที่ตำบลชัยจุมพลมีปัญหาขี้หมูเหม็น เพราะเกษตรกรคนขยันเห็นความไม่แน่นอนของการปลูกพืชผักส่งขาย จึงขยายมาเลี้ยงหมูเสริม เกิดขี้หมูปริมาณมากส่งกลิ่นเหม็นกวนใจ กลายเป็นปมขัดแย้งที่แก้กันไม่ตกด้วยกฎหมายของท้องถิ่น
ชุมชนเลี้ยงหมูหลังหนึ่งจะต้องไม่เกินห้าตัว ถ้าเกินห้าตัวให้ไปเลี้ยง ห่างไปอีก กิโลครึ่ง นี่คือชุดคำสั่งที่มาจากข้างบนเคยใช้แต่มันไม่ได้ผล
อยากหาที่ไกลๆโรงพยาบาลเหมือนกันนะนะ มันบ่มีอะเนาะ
มาอยู่ที่นี่แปดปีเนี่ยแต่ละปีจะมีปัญหาเรื่องร้องเรียนประจำโดยเฉพาะเรื่องปัญหาเรื่องกลิ่นแก้ไม่ได้ เขาก็จะไปร้องถึงจังหวัด
เขาร้องเรียนมากๆ ก็ปวดหัวเหมือนกันนะนะ
เป็นปัญหาของคนร่วมชุมชน ผาสุขชวนตัวแทนชาวบ้าน เจ้าหน้าที่องค์กรท้องถิ่น และฝ่ายสาธารณสุขในพื้นที่ลงไปเยี่ยม คุยรับฟังปัญหาของคนเลี้ยงหมู คุยกันเห็นความเป็นไปได้ จัดตั้งเป็นทีมนักจัดการสุขภาพตำบล เป็นกลุ่มแกนดำเนินกระบวนการแก้ปัญหา ชวนเข้ามาสู่การฝึกอบรม เพื่อให้รู้จักเครื่องมือการทำงานแบบใหม่ มองปัญหาแบบเข้าใจที่มาที่ไป มองเห็นต้นทุนที่ชุมชนมีอยู่ สามารถเชื่อมโยงให้เกิดกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมขึ้นได้ นำกลับมาสร้างเวทีเรียนรู้กับชาวบ้าน ชวนคนเลี้ยงหมูเข้ามาสู่เวทีเรียนรู้ไปพร้อมกัน ค้นหาเหตุที่มา ย้อนกลับไปหาเหตุแห่งทุกข์ เพราะเกษตรวิถีเดิมทั้งยากจนและไม่แน่นอน มองไกลไปในอนาคต เห็นภาพฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า วางไว้เป็นเป้า กลับมาพิจารณาปัจจุบัน เราทุกคนต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนา
เราให้เขาแบบตระหนักด้วยตัวเขา เราไม่ได้ใส่ข้อมูลที่แบบว่าปัญหาเนี้ย มันเกิดอย่างนี้นะ ปัญหานี้มันเกิดอย่างนี้นะ
นักจัดการสุขภาพจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของคำถามที่จะถามเขาจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของคำถามว่า คำถามที่เราต้องการนะคืออะไรเงี้ยแล้วก็เขาอะเป็นคนตอบโดยให้เขาคิดเองเนี่ย
เหมือนเราไปคุยกันอะเราไม่ได้ไป ตำหนิหรือไปต่อว่าอะไรเขาเนาะ แนวคิดก็มาคิดกันคิดร่วมกันอะ
เรียนรู้คู่ไปพร้อมกับเขา เรียนรู้ตัวเขา ในขณะเดียวกันก็เอาสิ่งที่เรารู้ เสริมเข้าไป
คนที่เขามันมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เกิดแนวความคิดหรือก็ไอเดีย ร่วมกับต้นทุนที่เขามีอยู่
มีทางออก มีความหวัง ยายแววเจ้าของล้าวที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลที่สุด ลุกขึ้นมาเก็บกวาดทำความสะอาดมุกเช้าเย็น รวบรวมขี้หมูใส่กระสอบ เตรียมนำไปเป็นปุ๋ยปลูกต้นหอม เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายทางอย่างลุงอิน ส่วนหนึ่งหมักไว้เอาแก๊สชีวภาพ ใช้งานหุงต้มในครัวได้สะดวกและประหยัด ส่วนใหญ่เอาไปทำปุ๋ยอินทรีย์กลายเป็นอาหารชั้นดีของพืชผักโตงาม ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีราคาสูง
เปรียบเทียบแล้วก็ซื้อปุ๋ยกระสอบละพันกว่า ขี้หมูเราไม่มีค่าอะไรเลยครับ แต่ประโยชน์เยอะแยะครับ ไม่ได้ทิ้งแหละ <laughs> มาขอซื้อยังไปขายเลยครับในบ้านผมเนี่ย
ที่ก้าวหน้าที่สุดคือลุงสมศักดิ์เลือกนำความรู้ที่ได้จากฟาร์มหมูอินทรีย์ที่ทีมนักจัดการสุขภาพชุมชนพาไปดูนำกลับมาปรับปรุงสูตรอาหาร เลือกหยวกกล้วยมาเป็นส่วนประกอบหลัก ผสมเข้ากับน้ำหมักชีวภาพหมักเองที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายโปรตีนในอาหารหมู ช่วยลดแก๊สไข่เน่าสาเหตุของกลิ่นเหม็นที่จะเกิดขึ้นจากการย่อยไม่สมบูรณ์ได้ชะงัดแถมวัตถุดิบที่หาง่ายใกล้ตัวอย่างนี้ ยังช่วยลดต้นทุนค่าหัวอาหารสำเร็จได้ถึงครึ่งต่อครึ่ง ที่สำคัญที่สุดยังได้เนื้อหมูที่มีคุณภาพดีขึ้นอีกด้วย
เนื้อหมูดีที่สุดเลย ถ้าหมูกินผักกินหญ้ากินพวกหยวกกล้วยเนี้ยเนื้อจะแน่นเลย ใช่ว่ามีเฉพาะประโยชน์แต่หมูนะมีมีประโยชน์ทั้งขี้หมูด้วย มันจะมีจุลินทรีย์ตัวนี้ไปใส่ต้นไม้อะไรได้
กลับไปสู่วงจรแห่งความเกื้อกูล เมื่อหล่อเลี้ยงชีวิตและพืชพันธุ์ด้วยสิ่งดีที่มีคุณค่า วงจรธรรมชาติจึงตอบแทน วนกลับมาเป็นอาหารดีที่มีคุณต่อสุขภาพ ได้อาหารปลอดภัยคืนกลับมาหล่อเลี้ยงชุมชน
ใจนี่ผมยังรัก จะทำผักอินทรีย์
อาหารมันเป็นเคมี ผมก็ช่วยหลีกเลี่ยงตรงนี้เนาะช่วยช่วยเขาหลายๆด้านครับ
ก็อยากจะให้เขา ทานผักกันโดยไม่มีสารพิษ
ผมทำพริกมาร้อยกิโลวันนี้ก็คนไปคนไปทานทั้งหลายหลายร้อยคนนะเนาะ
สิ่งที่เขาทำมันเชื่อมโยงไปกับงานของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรคเบาหวาน ความดันมะเร็งที่มันยังมีอยู่และอนาคตที่จะมีมากขึ้นเนี่ย ถ้าเราแก้ตั้งแต่ต้นเหตุต้นเหตุก็คือคนกินอาหารที่ปลอดภัย
เริ่มจากปัญหาขี้หมูเหม็น เกิดกระบวนการแก้ปัญหา เกิดทีมนักจัดการสุขภาพเข้มแข็ง กลายเป็นกลไกจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปในต่างตำบล เกิดกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพที่หลากหลาย สอดคล้องกับสภาพจริงของแต่ละพื้นที่ มีทีมนักจัดการสุขภาพของแต่ละตำบลผลักดันอยู่เบื้องหลัง ความพร้อมอย่างนี้กลายมาเป็นฐานรากแข็งแรง รองรับโครงสร้างการจัดการ ดี เอช เอส หรืออำเภอจัดการสุขภาพ ซึ่งรวบรวมหน่วยงานทั้งภาครัฐ และองค์กรท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่เข้ามาทำงานร่วมกันในเชิงยุทธศาสตร์
เราสร้างกลไกในระดับตำบลก่อน ให้เกิดการหมุนเกิดการเคลื่อน แล้วพอเป็นระดับอำเภอปุ๊บเนี่ยเราก็จะมามองภาพของอำเภอว่าแต่ละตำบลทำงานด้านอะไร เราสามารถสรุปประเด็นที่เห็นว่าชุมชนอยากแก้เป็นอันดับหนึ่งมันคืออะไร
มันก็จะทำให้ ในเรื่องของการทำงาน สานต่อง่ายขึ้น แล้วก็ได้เนื้องานที่เชิงบูรณาการแล้วก็ทำงานร่วมกัน
โดยมีทุกภาคส่วนตั้งแต่ อำเภอ หน่วยงานในอำเภอ หน่วยงานในท้องถิ่น อาสาสมัคร ประชาชน ปราชญ์ชาวบ้าน
เมื่อพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการที่เริ่มคิดค้นปัญหา และก็ร่วมหาหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้เขามีมีจิตสำนึกที่จะทำตรงนี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และการดำเนินโครงการมันก็จะยั่งยืน
งานดีที่เครือข่ายจัดการสุขภาพระดับตำบลทำกันไว้ กลายมาเป็นทุนสำคัญ คณะทำงานอำเภอจัดการสุขภาพ ตกลงใจกำหนดให้งานสร้างอาหารปลอดภัย เป็นหนึ่งในทิศทางใหญ่ที่จะร่วมกันผลักดันให้เกิดขึ้นในภาพรวมของอำเภอลับแล เกิดแรงหนุนหมุนกลับมาเสริมแรงท้องถิ่นอบต.ชัยจุมพลและโรงพยาบาลลับแล สนับสนุนงบประมาณส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรอินทรีย์เพื่อผลิตอาหารปลอดภัย พร้อมไปกับการสร้างตลาดสีเขียวเพื่อรองรับ แสงสวยยามเย็น สุขสงบ เกษตรกรคนขยันช่วยกันเก็บผลผลิตที่งอกงามออกมาจากความเกื้อกูล รวบรวมผ่านมือที่เห็นค่าเพื่อส่งต่อไปหล่อเลี้ยงหมู่เพื่อนผู้อยู่ร่วมในชุมชน รวมผลผลิตดีที่แม้แต่ละชนิดจะมีไม่มาก แต่ก็หลากหลาย โต๊ะเล็กๆตัวหนึ่งอาจจะมีผักสิบอย่างวางกอง กำละห้าบาท สิบบาท ไม่แพงและล้วนเป็นผักปลอดภัย ที่เครือข่ายเกษตรอินทรีย์นำมาขายด้วยตัวเอง คือตลาดสีเขียวที่เปิดขึ้นในโรงพยาบาลลับแล เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงวัตถุดิบปลอดภัย ได้เข้าถึงอาหารอันเป็นต้นทางของการสร้างสุขภาพดีที่เริ่มได้จากตัวเอง
เราจะสร้างโรงพยาบาลไม่ใช่รับเฉพาะผู้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเดียว แต่เราจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ
ได้มีช่องทางของการเข้าถึง เข้าถึงวัตถุดิบในการปรุงอาหาร ราคาถูก ที่ได้จากชาวบ้านแล้วก็ปลอดสารเนี่ย น่าก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนเรามีสุขภาพดีขึ้นเขาเรียกสุขภาพต้นทาง
เปลี่ยนวิกฤตให้มาเป็นโอกาสตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เขาเอามาขายที่นั่นด้วย เพื่อว่าจะส่งเสริมตำบลชัยชุมพลของเราให้มัน อยู่ดีกินดีหรือพอเพียงอย่างนี้ครับ
อยู่ดี กินดี มีสุข เป็นที่สุดที่เราทุกคนต่างปรารถนา และเพราะรู้ดีว่าเราไม่สามารถบรรลุจุดหมายไกลนี้ได้ตามลำพัง เราจึงชวนกัลยาณมิตรมาช่วยกันสร้าง ร่วมกันทำ นี่คืออำเภอสร้างสุข กระบวนการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อสร้างสังคมแห่งสุขภาวะ ด้วยการมีส่วนร่วมของเราทุกคน
ทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ เรื่องนี้จะรอแต่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวคงไม่ทัน เราต้องช่วยกัน
การทำเรื่องนี้มันทำให้เรารู้ว่า ทุกส่วนถ้ามารวมกันเนี่ยมันเกิดพลัง แล้วเราไม่ต้องทำงานคนเดียว
คนทำงานก็เพิ่มงบก็เพิ่มงบของเราลดแต่ว่างบส่วนรวมเพิ่มอย่างเงี้ย เครื่องมือก็มากขึ้นเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็มาเสริมบทบาทกัน
การทำงานก็ง่ายขึ้น ขอความร่วมมืออะไรก็ง่ายขึ้นไม่ใช่จากข้างล่างขึ้นข้างบนไม่ใช่จากข้างบนลงล่างจะเป็นแนวราบคือเท่าเทียมกัน
เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวของเราเอง เราจะต้องให้หน่วยงานอื่นหรือว่าคนอื่น มาร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไข
เป้าหมายคือทำให้สุขภาพของ เพื่อนบ้านเราชุมชนของเรามีสุขภาพที่ดีนะครับ
ทั้งนโยบายของท้องถิ่น ทั้งนโยบายของของแต่ละหน่วย มันก็จะมีความต้องการที่จะช่วยเพื่อประชาชนอยู่แล้วนะครับ แล้วรวมถึงประชาชนก็ต้องการที่จะพัฒนาแก้ไขปัญหา
ทุกคนเป็นเจ้าของชุมชนปัญหาสุขภาพไม่ใช่ปัญหาของ เจ้าหน้าที่สุขภาพคนเดียว แต่เป็นปัญหาของทุกคนที่ทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันทำ